มีท่านหนึ่งถามเราว่า แล้วเราจะกินอยู่หลับนอน เงินทองจะได้มาอย่างไรคะ ถ้ายังติดลบอยู่ ตอบ หากเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทุกสรรพสิ่ง รูปนามล้วนแล้วเกิดจากคลื่นความถี่มารวมตัวกันออกมาเป็นวัตถุธาตุเท่านั้นเอง มันคือภาพมารยาจอม หลอกลวงมิติที่3 4ที่ดูเหมือนจริงเกินไป ไม่งั้นเราก็จะไม่ยึดติดทุกสิ่ง ภายนอกล้วนก่อเกิดจากจิตภายใน เราเองเป็นผู้เสกและสร้างสรรค์ สรรสร้าง หากเราเชื่อกฎแห่งกรรม จริงๆ จิตภายในเมื่อรู้สึกขาดแคลน แลโหยหานั้นคือเหตุ ให้วัตถุภายนอกขาดแคลนตามจิตคิด จิตเชื่อว่าตนเป็นเช่นนั้นจึงเสกสิ่งนั้นออกมา เมื่อเรายังขาดแคลนเงินติดลบ นี่คือโอกาสให้เราได้พิสูจน์ว่าสิ่งนี้เป็นจริงดังว่าไหม สุขปัจจุบันอนาคตจึงสุขเอง ฝึกรู้สึกอิ่มเต็มจากภายในณปัจจุบันก่อนอนาคตจึงจะอิ่มและเต็มเอง เรากำหนดปัจจุบันเป็นเช่นไร ก็เสกอนาคตรอไว้อยู่แล้ว แน่นอนมันยากเหลือแสน กายหิวขาดแคลน จะจินตนาการอย่างไรให้สุขอิ่มได้เล่า พูดเป็นหนังการ์ตูน กรรมชะตามีเพียง 30% กรรมปัจจุบันที่เราเสก 70% ชะตาคือนิสัย เพราะนิสัยเปลี่ยนยาก กรรมแห่งนิสัยปัจจุบันจึงเปลี่ยนยากเช่นนั้นแล คุณยายทรัพย์ช้างอินกล่าวจากประสบการณ์ชีวิตว่าต้องวางแผนใช้เงินตามความสำคัญก่อนหลัง ความเดือดร้อนจะเบาบาง เลิกวิตกกังวล เพราะวางแผนดีแล้ว เมื่อสบายใจอิ่มเต็มพอใจจักรวาลรับรู้สิ่งดีๆจะเข้ามาเอง หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ ได้รวมแบ่งปันประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ